Sunny.
มีแดดจัด
Sunny.
มีแดดจัด
Partly cloudy.
มีเมฆบางส่วน
Partly cloudy.
มีเมฆบางส่วน
Partly sunny.
มีเมฆหนาและมีแสงแดดนิดหน่อย
Partly sunny.
มีเมฆหนาและมีแสงแดดนิดหน่อย
Cloudy.
มีเมฆมาก
Cloudy.
มีเมฆมาก
Drizzle.
ฝนตกปรอย
Drizzle.
ๆ ฝนตกปรอยๆ
Drizzle sunny.
ฝนตกปรอยๆและมีแดดออก
Drizzle sunny.
ฝนตกปรอยๆและมีแดดออก
Rain.
ฝนตก
Rain.
ฝนตก
Rain sunny.
ฝนตกและมีแดดออก
Rain sunny.
ฝนตกและมีแดดออก
Snowy.
หิมะตก
Snowy.
หิมะตก
Snowy sunny.
หิมะตกและมีแดดออก
Snowy sunny.
หิมะตกและมีแดดออก
Clear night.
กลางคืนท้องฟ้าสดใส
Clear night.
กลางคืนท้องฟ้าสดใส
Partly cloudy night.
กลางคืนมีเมฆเล็กน้อย
Partly cloudy night.
กลางคืนมีเมฆเล็กน้อย
Mostly cloudy night.
กลางคืนมีเมฆมาก
Mostly cloudy night.
กลางคืนมีเมฆมาก
Drizzle night.
กลางคืนมีฝนตกปรอย
Drizzle night.
ๆ กลางคืนมีฝนตกปรอย
Rain night.
ๆ กลางคืนมีฝนตก
Rain night.
กลางคืนมีฝนตก
Snowy night.
กลางคืนมีหิมะตก
Snowy night.
กลางคืนมีหิมะตก
Windy.
มีลมพัด
Windy.
มีลมพัด
Storm.
มีพายุ
Storm.
มีพายุ
Tornado.
มีพายุทอร์นาโด
Tornado.
มีพายุทอร์นาโด
Hurricane.
มีพายุเฮอริเคน
Hurricane.
มีพายุเฮอริเคน
Mist.
มีหมอก
Mist.
มีหมอก